ตอนนี้เราก็เข้ามาชม สต็อกนะครับ เป็นสต็อกของน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นน้ำผึ้งจากดอกลำไยนะครับ ซึ่ง ในแต่ละถังเนี่ยก็จะมีน้ำผึ้งบรรจุอยู่ประมาณ สามร้อย กิโลกรัม ที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือว่า น้ำผึ้งของเราเนี่ย เป็นน้ำผึ้งใหม่ นะครับ น้ำผึ้งใหม่ น้ำผึ้งเก่าเนี่ยเราไม่ได้เก็บไว้นะครับ ก็จะมีบริษัทที่เขามารับซื้อน้ำผึ้งเก่าออกไป นะครับ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งใหม่เข้ามาอย่างนี้ทุกปีนะครับ โดยน้ำผึ้งแต่ละถังเนี่ย เวลาเรารับเข้ามาแล้วเนี่ยจากลูกฟาร์มที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้นะครับ ก็จะมีการติดป้ายนะครับ ติดป้ายชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดความชื้นนะครับ